คุณจะไม่ติดดอยหรือว่าติดเหวเพราะคุณมีเทคนิคนี้ในการช่วยคัดกรอง วันนี้ผมจะบอกสูตรลับวิธีการเข้าเทรดด้วยหลักการ Demand Supply นะครับ แต่ว่าคุณจะไม่ติดดอยหรือว่าติดเหวเพราะคุณมีเทคนิคนี้ในการช่วยคัดกรอง อย่างแรกนะ back to basic ก็คือเราอ่านกราฟนะครับด้วย market structure เสมอ ถ้าเราสังเกตนะครับราคาเนี่ยมีการวิ่งกลับขึ้นไป แล้วก็มีการ BOS low ลงมาแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการ break of structure นะครับ ก็คือราคาเนี่ยมีการปิดต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้แล้วนะครับ อันชุดนี้ก็คือเป็นการ BOS นั่นเองนะ หรือว่า break of structure นะครับ เมื่อเราเห็นว่าราคามีการ break of structure แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องดูหลังจากนั้นนะครับคือ MACD นะครับ เราจะทำการเข้า sell ที่จุดต่ำกว่า BOS เลยได้ไหม รอดู MACD ก่อนครับ ให้ MACD มีการตัดกลับขึ้นไปก่อนนะอันวิธีการนะครับ ถ้าเราเห็น MACD นะมีการ peak อยู่อย่างนี้นะครับ การ sell ตามมีโอกาสที่คุณจะติดเหวได้ ทีนี้จุดที่เราจะ sell นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือตัดจุดที่ MACD ยังไม่ตัดออกไปนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่โซนประมาณนี้นะครับ ก็คือด้านล่างนี้นะครับ เราจะไม่ sell ตาม เห็นไหมครับทีนี้หลังจากที่ราคาเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมานะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการหาโซนในการเข้าเทรดนะครับ คือ volume profile นะครับ ตีจากซ้ายไปขวาจากไส้ถึงไส้ของสวิงก่อนหน้า เราจะเห็นราคาที่มี volume กองอยู่เยอะมากนะครับ ก็คือโซนนี้ 1 โซนนะครับ และอีกโซนก็คือโซนบนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยนะครับจาก 75 ไปอยู่ที่ประมาณ 77 เนี่ยมีอยู่ประมาณ 2 โซนใช่ไหมครับก็คือ 200 จุดนะครับดังนั้นผมอาจจะวางออเดอร์นะครับก็คือที่บริเวณ POC ออเดอร์หนึ่งก็คือ 3375 นะครับ และวาง position ฝั่ง sell อีกสักชุดหนึ่งนะครับที่บริเวณ supply ชุดนี้นะครับประมาณ 77 นะครับและวาง stop loss ให้หมดนะครับที่บริเวณ high นี้อยู่ที่ประมาณ 78 นะครับ 75 ไป 78 ได้ประมาณ 300 จุดเห็นไหมครับ 77 ไป 78 ได้ประมาณ 100 กว่าจุดดังนั้นถ้าเราวางแผนการเทรดชุดนี้นะครับด้วยระบบแบบนี้นะเราจะได้ออเดอร์นะครับในการเทรดดังนี้เห็นไหมครับว่าเรามีออเดอร์ฝั่ง sell เนี่ยสองชุดนะครับชุดแรกคือฝั่ง sell ตรงนี้นะครับชุด 2 คือฝั่ง sell ที่บริเวณนี้ไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 และ SL ตรงนี้ เงื่อนไขการเทรดคืออะไรนะครับ MACD มีการตัดขึ้นมาแล้ว มี volume สูง และมี volume สูง ระยะห่างกันประมาณ 200 จุดจากนั้นเราแค่ทำการเข้า sell แล้วถือ R 1ต่อ2นะครับและทีนี้นะครับสมมติว่าผมได้ราคาเนี่ยราคาเฉลี่ยสมมติว่า 3376 แล้วกันนะครับการที่ผมจะถือลงมา take profit เนี่ยนะครับผมจะต้องทำการ take profit อยู่ที่ประมาณ 3370เห็นไหมฮะนั้นชุดนี้เงื่อนไขการเทรดครบ หลักการเข้าเทรดครบ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการ take profit หรือเราจะทำการ SL หน้าไม้ แล้วถือไม้ all in ก็ได้สำหรับใครนะครับที่ชอบให้ผมออกมาแชร์เทคนิคการเทรดดีแบบนี้บ่อยๆนะครับพิมพ์แชร์ความรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ได้หน่อย